สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการใหม่ของเรานะคะ รายการชื่อว่า Tech a Week ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตามทันข่าวเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ค่ะ ค่ะ ก็จากที่เราได้ทำการ research มานะคะ มันก็มีข่าวเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ และวันนี้ก็ได้ นำมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ชมกันหนึ่งข่าวด้วยกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวข่าวต่อๆไปก็จะตามมาอีกแน่นอนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข่าวกันเลยดีกว่านะคะ หัวข้อข่าวนะคะ มีชื่อว่า Robotic Massage Table นะคะ หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ย เขาก็จะเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์โต๊ะนวดนะคะ เจ้าหุ่นยนต์โต๊ะนวดตัวนี้นะคะ ก็เปิดตัวครั้งแรกนะคะที่งาน 2022 Consumer Electronics Show นะคะ ที่จัดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ โดยที่ทางผู้ผลิตเนี่ย เขาก็ได้นำหุ่นยนต์ตัวนี้ไปโชว์ที่งานใช่ไหม แล้วก็โชว์เป็นการโชว์การนวดของเขาเลยนะคะ แล้วก็เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย เขาบอกว่าออกแบบมานะ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานที่ซาลอน รวมถึงเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถเป็นผู้ช่วยนะคะของหมอนวดที่เป็นมนุษย์ได้ แล้วก็เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยลักษณะของมันอะถ้ามันก็จะมีทั้งหมด 2 แขนด้วยกันนะ แล้วก็เขาก็จะใส่เครื่องอะไรของเขานะที่เป็นเครื่องนวดนะคะที่ปลายแขน เพื่อให้มันสามารถนวดได้นะคะ โดยที่ เจ้าแขนตัวนี้นะคะ มันก็จะ กินพื้นที่ถึง 7 ตารางฟุตนะคะ ก็ใหญ่ประมาณนึงนะคะ แต่ถ้าเราทุกคนลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาไปวางไว้ที่ซาลอนใช่ไหม มันก็ไม่ได้ใหญ่จนเกะกะเกินไปนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย นอกจากจะมี 2 แขนแล้วมันยังเป็นหุ่นยนต์ 6 แกนนะคะทำให้การเคลื่อนที่แต่ละ movement ของมันเนี่ย ก็จะมีความหลากหลายนะคะ คือสามารถไปได้หลายตำแหน่งแบบหลายแกนนะมันหมุนไปนู่นไปนี่ได้นะคะ แล้วก็มันยัง สามารถ create รูปแบบการนวดของ user แต่ละคนนะให้มันเข้ากับสรีระของแต่ละคนได้ด้วยนะคะ โดยที่ เจ้า ข้อมูลตัวนี้นะคะ มันจะเก็บมาจาก database ที่เคยเก็บไว้นะคะ แล้วก็มันมี neural network นะคะ ซึ่งเจ้า neural network ตัวนี้เนี่ย มันจะมีหน้าที่ที่ช่วยในการ exchange ข้อมูลนะคะ หรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบ real time ทำให้มันสามารถ response นะคะทำให้มันสามารถเขาเรียกอะไร เหมือน ตอบสนองต่อความต้องการของ user ได้ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามันฉลาดมากจริงๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยผู้ใช้งานยังสามารถควบคุมlocation นะคะ duration ผ่าน speed นะคะ รวมถึงแรงในการนวดได้ด้วยนะคะ โดยที่สามารถ ควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้นะทุกคนทำให้แบบว่ามันก็จะสะดวกสบายมากนะคะ เพียงแค่เราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็คลิกนู่นคลิกนี่ คลิกปรับนู่นนี่นั่นเงี้ยเราก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว ซึ่งมันก็ถือว่าสะดวกนะคะ ถ้าสมมตินวดไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ชอบมันแรงไป เดี๋ยวปรับตรงนี้นิดนึง ปรับตรงนี้นิดนึงดีกว่า มันก็จะทำให้เราแบบว่ารู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนมันสามารถทำงานได้ตามความต้องการของ user อะค่ะ แล้วก็เราก็มาถึงข้อมูลในส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะ อยากรู้นะคะว่า เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมันมีราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ มันแพงไหม หรือว่าถูกไหม มันจะเหมาะกับเราหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมีจุดประสงค์ในการใช้งานเพื่อใช้งานในเชิง commercial นะคะ หรือว่าเป็นเชิง พาณิชย์นะคะ ต้องย้ำนะว่าเป็นพาณิชย์นะคะ มากกว่าที่จะนำไปใช้งานในบ้านเนาะ เพราะว่าเครื่องมันตั้งใหญ่อะทุกคน และด้วยความที่มันเป็นcommercial อะแน่นอนว่าราคามันจะต้องสูงนิดนึงนะคะ ไอ้เจ้าราคาโมเดลของตัวนี้เนี่ยค่ะ ในข่าวอะเขาบอกว่ามันจะอยู่ที่ 310,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งพอถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 10 ล้านนิดๆ หรือ 9 ล้าน 9 ล้านปลายๆ ถึง 10 ล้านนิดๆ ก็เรียกได้ว่าสามารถซื้อบ้านซื้อรถได้เลยนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะว่า ในบางซาลอนบางที่อ่ะเขาอาจจะแบบว่ายินยอมที่จะลงทุนก็ได้นะคะ เพราะว่า มันก็จะสามารถพอเราซื้อหุ่นยนต์ใช่ไหมเหมือนกับว่าเราลงทุนไปครั้งเดียวอ่ะมันก็จะสามารถช่วยลด cost ในบางส่วนได้ อย่างนี้ก็เป็นได้ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับซาลอนเขาด้วยนะคะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะมีราคาสูงไปหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องย้ำก่อนนะคะว่า หุ่นยนต์ตัวนี้มันก็ยังเป็นแค่โมเดลถูกไหมทุกคน ก็ถ้าเกิดว่ามันนำออกมาขายจริงๆอะคิดว่าราคามันก็น่าจะต้องแรงกว่านี้ ข่าวที่เรานำมานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ ข่าวเทคโนโลยีของเรานะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นข่าวอะไรนั้นนะคะ ก็ต้องรอติดตามชมนะคะ กับรายการ Tech a Week นะคะ สามารถรับชมได้นะคะ ทุกวันพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ